แน่ ไม่มีคนดูด้วยทุกคน ยังไม่มีคนดูนะ ดูย้อนหลังได้ แต่เก็บไว้เป็นความลับ อย่าไปบอกใครก็พอไรสุดเดีย ทุกคนได้จำได้ว่าผมเคยบอกว่า ผมจะแสดงซีรีส์ไปค่ะ ตอนนี้มีจะกลับให้เข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวทำให้ รอดูได้ที่ชุมชน เฉลยแล้วนะ ใครดูแลส่วนนี้ก็ขอให้มีความสุข โอ้ยโฆษณา อะไรวะ ทำอะไรทิ้งไว้วะ โยนทิ้งไป ทำอะไรไม่รู้ทิ้งไว้ สกินขันเอง ดิฉันจะบอกให้ดูว่าฉันจะแต่งเป็นยังไง นี่ทำให้ดูเลยนะ
สุดสัปดาห์นี้ช่องวัน 31 และช่อง GMM 25 ถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลยูโร XVB 2024 ครั้งที่ 4 ประเภททีมชายเตรียมพบกับยอดทีมชั้นนำในอาเซียน ทีมชาติอินโดนีเซีย
แกะไม่ออกอ่ะ
ทีมชาติฟิลิปปินส์ ทีมชาติเวียดนาม
อาม
และ
คะ
ไทย
แกะให้พ่อหน่อยดิแกะไม่ออกเลยอ่ะ
นำทัพโดยโค้ชอาร์ตจีวอน พร้อมกันหน้าจอ เอาใจช่วยหนุ่มนักตบไทย เดินหน้าคว้าแชมป์ให้ได้ห้ามพลาดการเปิดสนามทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซีย วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมนี้ เริ่มถ่ายทอดสดเวลาบ่ายโมง
แกะยากอ่ะ
45 เป็นต้นไป
มาแล้วมีใครแอบดูไลฟ์สดอยู่ปะเนี่ย ไม่มีใช่ไหม โอเค
ใหม่รถเกี่ยวพ่วงข้างคูโบต้า DC108X ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่ซื่อสัตย์ขาวสะอาดหอมติดใจผมสันโตที่ไม่พูดเกินจริง ปิดผมขาวง่ายสีไม่เรอะกรอบหน้าโลแลนเนเจอร์โค้ด ช่วงที่แล้วกับเรื่องราวของอุ้มแม่ครัวรับจ้าง วันนี้เธอจะโค่นแชมป์อย่างอำเพื่อเงินทุนไปซ่อมแซมบ้านให้ครอบครัวได้อย่างที่หวังหรือไม่มาเอาใจช่วยเธอกันครับ
ใครดูไลฟ์สดนี้หรือเปล่า ไม่มีนะ เก็บไว้เป็นความลับว่า ฉันจะทำที่สมัคร การเข้า การแสดงไหมครับ เก็บไว้เป็นความลับ ทุกคนเก็บไว้เป็นความลับใน นี้อย่าคิดจะไปบอกใคร ไม่ผมกระทืบคนบอกเลย
เฮ้ยทำไมแม่ยังไม่มากับพ่อ
ไม่รู้ค่ะ
มันมีช่วงหนึ่งที่ลำบากแล้ว เงิน ไม่พอใช้ต้องซื้ กับข้าวแบบเป็นหลายอาทิตย์มาแบ่งปันจนให้ครบอาทิตย์อะค่ะ
อืมอืม
มัน ลำบากค่ะ
มันก็ผ่านช่วงนั้นมาได้
ใช่ค่ะ
จนเราสามารถเรียนจบได้
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ปล่อยให้เราเรียนเต็มที่
เต็มที่ค่ะ
อ๋อ
เขาสนับสนุนเราทุกอย่าง
อืม
support ทุกอย่างเพื่อให้เราประสบความสำเร็จค่ะ
อืมตอนที่จบปวส
ใช่ค่ะ
จบด้านไหนคะ
การตลาดค่ะ
ทำไมถึงไปเรียนด้านนี้
เราเหมือนเรารักในการขายเราชอบการขายค่ะ
อืม
อะไรวะ
อ๋อคิดว่าเราชอบเจรจากับผู้คนชอบการขาย
เกย์หรือไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
พอไปเรียนปุ๊บจบการตลาดมาพอออกมาทำงานตรงสายเลยการตลาดไหม
ตรงค่ะตรงการตลาดเลย
เออ อืม
<laughs> ได้ไปทำงาน ในร้านสะดวกซื้อมัน ได้รับลูกค้าได้เห็นแล้วมันมีความสุขค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ อยากมีร้านเป็นของตัวเองก็เลยไป ฝึกฝีมือกับร้านพี่สาวค่ะ
ถามหน่อยทำไมไม่เปิดเองเลยคราวนี้
อยากจะเปิดเองค่ะ
อืม
กำลังจะเก็บเงินเปิด
อ่า อ่า
ค่ะ <laughs> ใช่
อ่ากำลังจะเก็บเงินเปิด อ่าอ่าแต่ก็ยังเปิดไม่ได้
ใช่ค่ะยังเก็บอยู่
เอออ๋อ
ต้องเชื่อเลยนะ
เออเออ
กำลังจะเก็บเงินเปิด
เออ แต่ว่าคราวนี้ไปรับจ้างก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
บ้านเกิดอะไรเรียนรู้ไปแล้วจะได้ไม่เจ็บตัวเรื่องลงทุนด้วย
ใช่ค่ะฝึกมือเอ้ยฝึกฝีมือของตัวเองก่อนให้แข็งแกร่งแล้วค่อยมาเปิดร้านของตัวเอง
เออ เออ ตอนนี้ก็ต้องฝึกฝีมือไปก่อน
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีทุนก็ต้องทำเอา
เลิกโฆษณาไอเวน
ฝีมือให้มันได้ที่ก่อน
ใช่ค่ะ
วันนี้เรื่องกิจการยังพักไว้ก่อน
พักค่ะ
ยังพักไว้ก่อน
อย่าให้พูดซ้ำนะใครดูไลฟ์สดนี้ร้อนหลังก็อย่าให้พูดซ้ำแล้วกัน
แต่ว่าสิ่งที่อยากทำคือ ดีบ้าน
ใช่ค่ะ
เออ
อยากดีดบ้านให้สูงขึ้นพ้นจากน้ำอะค่ะ
ว่ากูจะ ทำ
เออ
เพราะว่าเวลาน้ำมาทีทั้งกลิ่น
การ ไลฟ์สด เชียบ
ทั้งสัตว์มีพิษทั้งมันไอสัตว์เลื้อยคลานมันเข้ามาในบ้านนะคะ
อืมอืม
แล้วมันไม่คุ้มกับการที่เราต้องเก็บบ้านแค่แป๊บเดียวแล้วน้ำก็
อืม
ลดลง
อืม
แล้วมันเหลือแต่คราบโคลนก็เรา
เรามาทำความสะอาดไปอีกมากมาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่าดีดบ้านหลังหนึ่งเท่าไหร่คะ
ประมาณ150,000ค่ะ
ประมาณ150,000
ค่ะ
นี่คือจะ ยกขึ้นไปสูงๆ
ใช่ค่ะ
และไอ้ส่วนที่เป็นใต้ถุนล่ะที่มันล้มท่วมๆอยู่จะทำยังไง
ก็เราเหมือนเทพื้นเพิ่มขึ้นไปค่ะ
ข้างล่าง อ๋ออ๋ออ๋อยกตัวบ้านขึ้นไปแล้วเทพื้นตามขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อประมาณ150,000
ค่ะ
นี่คือความฝัน
ใช่ค่ะ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายๆ
ใช่ค่ะ
150,000เป็นไปได้
ค่ะ
สู้ๆนะ
สู้ค่ะ
เป็นไงบ้างเรื่องราวการค้นหาตัวเองของอุ้ม
ฟังเรื่องราวของพี่อุ้มแล้วนึกถึงตัวเองอีกแล้ว <laughs> ภาพใน
อืม
VTR มันทำให้หนูนึกถึง วันในอดีตเหมือนบ้านหนูบ้านหลังเก่าของหนูอะค่ะ มันแบบทรุดโทรมแล้วแบบว่าเวลาน้ำเวลาช่วงพายุหน้าฝนนะคะน้ำมันเข้ามา แล้วแบบเราไม่รู้จะเก็บอะไรก่อนไอ้นั่นก็เปียกไอ้นี่ก็โอ้ เละไปหมดเลย ของพี่เจออะไรนะคะสัตว์เลื้อยคลาน
ใช่จัดสัตว์เลื้อยคลานไส้เดื อนตะขาบ พวกกิ้งกืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ หนูก็เจอมาหมดแต่ว่าหนูมีอันนึงที่พิเศษ
คือ
จระเข้
จระเข้เข้าบ้าน
ก็ไม่ได้เข้ามาในตัวบ้านไงแต่แบบอยู่รอบนอกอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบอันตรายมากเพราะว่าเรานอนไม่ได้อะมันทรมานมันทุกข์ทรมานใจก็เป็นกำลังใจให้พี่อุ้มนะคะขอให้วันนี้ได้ทุนกลับไปซ่อมแซมบ้านตามที่ฝันไว้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆค่ะ
ครับ
สู้ค่ะ
อ้าวหนึ่งบทเพลงครับต่อหน้าคนทั่วทั้งประเทศนั่นคือเพลง
จูบแล้วลาค่ะ
จากอุ้มครับ
จูบลูบไหลข้าว
โอ้โหเสียงดีเหมือนกันเว้ย
จนเม็ดข้าวร่วง พัดมาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอ จูบเราแล้วก็ ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจะมาหลายปี คอยนะวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่ไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบเรียวลมนี่จูบเราเพรียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบแนบลงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา
โอ้โห สี สวยชูเว่งเลย แอะแน่ไม่มีใครดู สุดยอดเลย เก็บไว้เป็นความลับก็ดีเหมือนกันนะ ไม่บอกคนดูแต่เราบอกไปแล้วนะ บอกไปแต่ต้นคลิป ใครอยากรู้ก็ดูเอา
ของเราที่ไม่ มา หลอกให้รอคอยท่า
ด้วย
แล้วลา ไป
โอ้ย
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่
ได้
ส่งฟรี
มาแล้ว
ซื้อสินค้าอะไรก็ส่งฟรี
เสียงนี่ไง
มาแล้วเหรอ
เสียงรถเนี่ย
ฮะ ออกมาแล้ว
แม่เสียทรงเลย
ฮะ
เนี่ยอันเนี้ยมัน
เอามาเล่นทำไมอ่ะ
ให้มันเล่นเนาะหนีบออกมาปุ๊บเสียทรงเลยตรงเนี้ย เป็นรูเลย
เอ้าเปลี่ยนตู้สิ
หนูก็ใส่ให้ โอ้สุดยอดสีแสบตามาก อ่ะคือโคตรแสบตาเลย
โอ้พี่อุ้มเป็นคนที่พลังเสียง เยอะมากเลยค่ะ <laughs> ฟังแล้วแบบ คำแรกขึ้นมารู้สึกสะกดมาก แล้วก็ดูเหมือนพี่เขาร้องแบบชิวๆ <laughs> เหมือนไม่ตื่นเต้นเลยใช่ไหมคะ ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ดูแบบดูแล้วเพลินนะคะ ดูแล้วแบบโอ้คล้อยตามเพลงเลย ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับพี่ครับเชิญครับ
ชอบชีวิตอุ้มนะ ถึงแล้ว ก็ลำบากนะชีวิตก็ลำบากก็สู้ แล้วก็อดทนแล้วก็ เจออุปสรรคเยอะแยะก็สู้อ่ะ คือ สู้ไปเรื่อย หาช่องหาทางของตัวเองไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีของ คนที่สู้จริงๆนะครับ ก็อยากจะเอาใจช่วยกับอุ้ม
แม่กินอะไร
แล้วก็ดีใจที่ค้นพบตัวเองเจอก็
กินอะไร
ทอดมันไม่อร่อยเลย
คือเป็น กุ๊กเป็นเชฟ
ทำไมอ่ะ
ที่ว่า
แข็ง
มันดี
ซื้อมาทอดเองหรือซื้อมา
อย่างน้อยเราก็สามารถเดินทางได้อีกเยอะอ่ะผมรู้สึกแบบนั้นทักษะเนาะใช่ครับด้วยทักษะด้วยพรสวรรค์ที่มีแล้วหน้าตาอาหารน่าทานมาก
ซื้อมา 20 บาท วันหลังอย่าซื้อนะเจ้านี้ ไม่มีความอร่อยเลย
ผมว่าถ้าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหาร อุ้มน่าจะไปได้ดี แล้วก็วันนี้ร้องเพลงได้ดีด้วย ถ้าเป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่ร้องเพลงเพราะแล้วก็ทำอาหารไปด้วย แล้วทำคอนเทนต์อะไรหรืออะไรบางอย่างนะอันนี้แค่เป็นแนวทางเล็กๆที่ว่าอุ้มน่าจะไปได้ดี
ทอดเองยังอร่อยกว่าอีก ซื้อทอดมันมาไม่อร่อยเลย
นะครับผมการโชว์วันนี้ถือว่า
เอ้ยสีสวยนะก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกัน
เป็นคู่แข่งของตำที่แข็งคนหนึ่งวันนี้อุ้มใช้เสียงตัวเองล้วนๆ
อันแน่ หลอกดาวคอยอีกแล้วตรงนี้คอยยังไม่ได้ทำ
แล้วก็อารมณ์เพลง
อาบก่อน
เนื้อเสียงที่ร้องออกมาเป็นธรรมชาติมากๆ สื่อสารอารมณ์แล้วก็พลังเสียงดีมากครับผม
ทำไมผิวมันดูขาว
ครับ
เป็นคนหนึ่งที่แอบชอบเหมือนกันนะ แล้วก็พอเขาร้องมาคำแรกอะรู้สึกเหมือนกีตาร์เลยคือแบบเฮ้ยเขา
จะได้ทุกคนรอดูได้
มันแห้งแล้วเหรอน้ำ
มาแบบ มั่นใจ
แห้งแล้ว
ดูมั่นใจแล้วก็เปล่งเสียงมาแบบเป็นธรรมชาติเป็นเสียงของตัวเอง
ก็พอไปคนเอาออกมา
ยังไม่แห้ง
ไม่ได้แบบ
ยังไม่แห้งงั้นก็ไปตากต่อสิ
ประดิษฐ์แบบไม่ได้แต่งอะไรมากซึ่งมันเหมือนกับ ชั้นของเราเลยนี่มาเจอแบบ ปล่อยพลังของตัวเองมาจริงๆด้วยกันทั้งคู่นะ
ใส่แม่ยังไม่ได้ใช้น่าจะทิ้ง
ทำไมอะ
คะวันนี้ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่ายังไม่สุดเหมือนที่ตัวเองเคยทำได้เท่านั้นเอง
ทำไมอะแม่
มันไม่โอเค
นะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
ไม่เหมือนเป็นแผ่น
คุณวิศวะครับ
แม่คิดว่าเป็นแผ่นๆดีกว่าเหรอ
ครูชอบความแข็งแรง
ๆใช่
ในวิธีคิดของอุ้ม
นี่ใช้แล้วแม่แสบหน้าพอใช้เยอะๆอ่ะมันเหมือนสกปรกอ่ะ
เรียนแล้วก็กลับมาสู้แล้วก็เด็ดเดี่ยวมาก
มันก็สกปรกสิมันเก็บอะ
เด็ดเดี่ยวในผ่านแววตา ผ่านการลงมือในวิดีโอและผ่านน้ำเสียงที่สื่อสารกับพี่แฟน มันเต็มไปด้วยพลังและมันมีความมั่นใจ
น้ำนี่แม่ซื้ออันนี้มาให้ก่อน
ครูก็เห็นด้วยกับพี่พีในแง่
มันตก ไว้
อืม
ว่าบางครั้งเนี่ย
นี่นะอันเนี้ยใส่กลางวัน
การเผชิญหน้ากับโลกความเป็นจริงเราอาจจะขาดหลายอย่าง
อือฮึ
ที่จะทำให้มันก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จ แต่บางครั้งโลกดิจิตอลมันก็เปิดช่องให้เราได้ใช้ ทักษะบางอย่าง และทำแบบเพลิดเพลินไปกับมัน และบางทีมันโตเร็ว รวมไปถึงเวลาล้มมันไม่ค่อยเจ็บ ก็อยากให้อุ้มได้ลองตรงนั้นด้วย เพราะว่าบุคลิกโดยรวมมันเหมือนเอื้อที่จะเป็นได้หลายๆอย่าง อยากให้ลองสู้ดูนะครับ เพราะอย่างอื่นเนี่ยอุ้มเป็นคนคิดเก่งและก็ทำดีอยู่แล้ว
ฮะ
ส่วนการร้องเพลงก็เป็นคนมีพรสวรรค์เลยลูกเปี่ยมพรสวรรค์เลยรู้เลยว่าหนึ่งละเสียงดี
ปวดที่
สองมีพลัง สาม
ช็อปรัวๆไม่มีเบื่อกับ
เอ้ยโฆษณา
Shopee สินค้าครบครัน
แอบส่องว่าคนดูมาดูไหมไม่มีใช่ไหม
อุปกรณ์และอะไหล่จำเป็นสำหรับรถยนต์พร้อมโปรสุดคุ้มอัปเดตตลอดทุกวัน
สุดยอดดีมากโอ้โห
ช็อปสะดวกแบบนี้
ประมา
อย่ารอช้า เลยที่ Shopee
ทั้งที่ทำได้
เว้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 
เพราะว่ากังวล นึกถึงวัน นึกถึงวัน มันน่าจะสุดกว่านี้ เก็บได้เนียนกว่านี้ แต่ความประมาทก็ทำให้เรารีบ
โอ้สุดยอดสีอย่าง
ผ่านไปสักทีผ่านไปสักที
แจ่ม
<laughs> ในแต่ละคำมันเหมือนรู้สึกอย่างนั้นนะ อันนี้คิดแทนนะครับ มันไม่สุดข้อแรก อันที่สองมันมีบางคำมันแกว่ง ลงต่ำและกดไม่ลงและมันแกว่ง อันที่สามก็คือเหนื่อยมาเพี้ยนลูกมีการเพี้ยน แต่ภาพรวมอุ้มร้องวันนี้มีแผล3อย่างเท่านั้น เราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ถึงหน้าที่ของแชมป์3สมัยอามลูกสาวเกษตรกรสุดขยันวันนี้เธอจะงัดลีลาไหนมารักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ให้ได้เธอจะก้าวสู่การเป็นแชมป์สมัยที่ 4 ได้อย่างที่หวังหรือไม่ไปชมกันครับ
เป็นไงที่บ้านเราสนับสนุนไหมถามหน่อยเรื่องร้องเพลงเนี่ย
สนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ค่ะ
อ๋อ
คือแบบว่าคุณแม่นี่แต่ก่อนนี่เวลาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้เพิ่นก็สิฟังแบบว่า
อ่า
วิทยุแม่นบ่ค่ะ
อ่า
สมมุติว่ามีประกวดร้องเพลงอยู่ อุบลราชธานี
อ่า
เพิ่นก็บอกว่าให้หนูซ้อมร้องเพลง
อ่า
แล้วก็ไปแข่งเลยค่ะ
อ๋อพอรู้กำหนดวันเวลาปุ๊บไอ้เดี๋ยววันนี้จะมีแข่งที่นี่นะ
แม่นค่ะ
ซ้อมร้องไว้แล้วเดี๋ยวพาไปแข่งเวลาไปแข่งไปยังไง
ก็คุณพ่อสิเป็นคนขับรถค่ะแล้วก็สิมีครอบครัวแบบใหญ่เลยค่ะลุงป้าน้าอาย่ายายไปเบิดเลยค่ะขึ้นหลังรถกระบะไปค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อไปเชียร์กันอย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ
แม่นค่ะ
อ๋อแสดงว่าเรามีกองเชียร์เป็นของเราเอง
คันประกวดไกลๆก็สิไปได้อยู่ค่ะแต่ว่าคันมาไปไกลๆก็อาจจะบ่ได้ไปนะ
อ๋ออ๋อก็ไปเฉพาะคนคุณพ่อคุณแม่ไปส่งอ๋อคุยกับคุณพ่อหน่อยคุณพ่อครับผม พ่อจ๋า เวลาตอนเด็กๆเนี่ยลูกอยากไปประกวดอย่างเงี้ยพ่อไปส่งพ่อรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึก ดีใจภูมิใจในตัวลูกครับ
อืม
ที่ลูกมักทางนี้ครับก็
อืม
เต็มที่ครับสนับสนุนครับ
อ๋อคุณพ่อไปแบบเชียร์หน้าเวทีบ้างไหม
ก็เคยอยู่ครับ
เคยอยู่แสดงว่าส่วนมากก็จะไม่ค่อยไปดูหน้าเวที
ครับ ครับ
ทำไมครับผม
พ่อก็เป็นคนขี้อายแน่อยู่ครับ อาย
อายอะไร พ่ออายอะไรครับ
บ่ฮู้ครับ
อ๋อเขาเป็นคนร้องเพลงแต่พ่อเป็นคนดู
ครับ ครับ
แล้วพ่อก็อาย
ครับ
มันเป็นธุระอะไรของพ่อครับเนี่ย คือเอางี้ถามจริงๆมันอายหรือมันซึ้ง
ทั้งสองอย่างนะครับ
ใช่ไหม
ครับ
เวลา
ปลื้มในตัวลูกนะครับ ปลื้มใจในตัวลูกสาวครับ
กลัวจะเผลอร้องไห้ให้ลูกเห็นใช่ไหม
ครับ
รู้ไหมว่ามีคนแอบรู้สึกอย่างนี้อยู่
รู้ค่ะ คุณพ่อนี่จะเป็นสายแบบว่า แพงอยู่ฮักอยู่แต่ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยแสดงออกค่ะส่วนมากสิเป็นคุณแม่มากกว่าค่ะแม่ค่ะ
วันนี้ลูกสาวได้เป็นแชมป์บนเวทีแห่งนี้พ่อรู้สึกยังไงบ้าง
บ่คิดว่าสิมาฮอดส่ำนี้นะครับ ก็ภูมิใจในตัวลูกสาวก็ให้ลูกสาวสู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับ เป็นไงมีแรงกันไหมมีแรงกันไหม
จักหน่อยอยู่ค่ะ
โอ้โหมาหน่อยเดียวเองว่ะอ้าววันนี้เพลงเร็วหรือเพลงช้าล่ะ
เพลงช้าคือเก่าค่ะ
เอ้าแล้วไม่กลัวเสี่ยงนะคะ
ไม่ค่ะ
จัดมาหนึ่งเพลงเพื่อตอบโต้นั่นก็คือเพลง
ย้านบ่มีชาติหน้า
จากอามครับ
เอ๊ะ ทำไมมันดูเนียนกับผมจังวะ
ถ้าหากสวรรค์ลารับประกันว่ามีชาติหน้า น้องอาสิหาวิธีห้ามใจ
Intense Repair พร้อม Smart Target Technology
โมเมนต์ไม่มี ทางที่จะทำสิ่งนั้นเลยค่ะ
ชะครามปั่นมาเรียบร้อยนะคะ
คือทำให้มันเป็นสีเดียวกันทั้งหมด
ก่อนอื่นที่เราจะ
ไม่ใช่เจ้า
เราใส่แป้งมันไปนิดนึงค่ะใส่ลงไปผสมในนี้เลยค่ะถ้าเราไม่ใส่แป้งมันเวลา
โอ้โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god
เคล็ดลับได้ไหมคะใช่ค่ะ เหมือนแป้งมันเขาก็จะเหมือนทำให้เขาเป็นเหมือนเหนียวๆขึ้นประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นตัวลอดช่องของเรานะคะ นอกจากชะครามที่เราปั่นกับน้ำแล้วก็จะมีแป้งมันนั่นแหละที่เราจะใส่ผสมเข้าไปด้วยใช่ค่ะ ก็คือเขาจะออกมาเป็นเหมือนลอดช่อง
โบเป็นสีอะไรดี
ค่ะเส้นเขาจะใสๆ
แต่ไปดูกันโบเป็นสีอะไรกัน
เหมือนลอดช่องสิงคโปร์ประมาณนั้นก็คือใสๆหนึบๆเด้งๆใช่เพราะว่าแป้งมันก็จะเป็นประมาณนั้น ประมาณนั้น ตัวน้ำชะครามที่เราผสมแป้งมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เราก็จะนำลงไปต้มให้เดือดเลยค่ะ พอน้ำชะครามเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะค่อยๆเทลงไปผสมกับแป้งมันค่ะ โดยเราจะค่อยๆเทใส่ทีละนิดนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมันเนี่ยแฉะเกินไป แล้วก็จะใช้ไม้พายค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ซึ่งเหตุผลที่เราจะใช้เป็นน้ำเดือดๆนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้แป้งมันสุก แล้วก็จับตัวเป็นก้อนจะได้ปั้นง่ายค่ะ คือจริงๆแล้วขั้นตอนการทำตัวลอดช่องแบบนี้ปกติก็คือเป็นการใช้น้ำเปล่า นะคะก็คือจะใช้น้ำเดือดนี่แหละใส่ลงไปแต่ว่าของเราเนี่ยคือเป็นน้ำที่ ปั่นชะครามลงไปด้วย
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งสีแล้วก็ได้ทั้งรสนะคะ
ได้เนื้อด้วยค่ะ
ได้เนื้อด้วย
ก็คือเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนมีทุกอย่างเป็นเม็ดใบเขาเนาะใช่ค่ะ
อยู่ในขนมของเราด้วย เราต้องคลุกไปแค่ไหนคะถึงจะได้แล้วคะ
สังเกตดูค่ะถ้ามันเย็นมันจะได้อุ่นๆเย็นๆแล้วก็
เป็นยังไง ที่จริงเป็นแค่นี้ก็ได้แล้วนะคิดว่าเป็นแค่นี้ก็ได้แล้ว
ใช้ได้หรือยังค่ะเราจะนวดจนกว่ามันจะไม่ติด
จะลองเป็นสีตาดู เอาจริงสีตามันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
แล้วเราต้องพักแป้งไหมคะหรือว่า
ไม่ต้องเลยค่ะเดี๋ยวเรา จะคึงแล้วก็หั่นเป็นเส้นเลย
เส้นลอดช่องที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปต้มน้ำเดือดแล้ว
ใส่จะได้ไม่ติดกันแล้วก็ค่อยๆ
อุ้ยสีตาสวยนะ ถึงว่าสวยเลยนะม่วงมาเลยม่วงมาติดเลย แต่แค่นี้ก็สวยแล้วแต่รู้สึกมันหน้าตามันคุ้นๆ ค่ะ นี่อะไร ไก่เหรอ
หมูอบไม่มี
หมูอบ
แม่ซื้อหมูอบให้หนูหลายรอบ
อย่างในกะละมังนี่คือได้แล้วเหรอคะได้แล้วค่ะให้ดูนะคะนี่คือเส้นที่ครูบอกว่าได้แล้วนะคะใสแบบใสปิ๊งเลยค่ะ เส้นลอดช่องที่สุกแล้วนะคะเราจะนำมาล้างเพื่อให้เมือก
บางมาบ้างมันมาเยอะป่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะส่วนผสมของเรา
ใหม่ๆเยอะไหม
ทุกอย่างแล้ววิธีการทานนะคะคือเราจะใส่เส้นลอดช่องตามด้วยน้ำ
ก็ถึงว่ามันเยอะนะ
แล้วก็